สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่แอลอีกแล้วค่ะ
งานค่ะ
<laughs> มาพี่น้องกินยำกินยำ
มา
ยำวุ้นเส้น ใส่ฮอทดอกใส่ หลายอย่างอยู่หมูยอ <laughs> มาค่ะน้องอันเขาอยาก เอ้ยซ่อนแม่ไปใส่วะ มาค่ะพี่น้อง
กินแล้วนะครับ
คล้ายๆเขานั่งผิดทางเด้น้องอัน
<laughs> แม่
<laughs> เออ อืม
อืม
มะระค่ะ
แซ่บ
อืม มีมะระกับสลัดพี่น้อง มะระขี้นก ดีสำหรับคนเป็นเบาหวานเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> มาค่ะ แบบว่า
ครับ
มาค่ะ อืม อือหือ
แบบ ก็ไอ้เฮ็ดคืออันนึกว่าแม่สิเฮ็ดเผ็ดบ่เผ็ดเลย
ใส่ซอสพริกน้ำ มันเลยแดง ใส่เอาสีสันจ้ะ เสียงก็เป็นถนนพี่น้อง5 โมงกว่าแล้วบ่ทันเหลืองานอยู่ สงสัยเพิ่นมีโอว่ะ <laughs> อืม อืม
อืมยำยำ
แซ่บค่ะ ผมอำลำ อืม อืม อืม
ครับ
แก้ง่วงพี่น้อง
มีอันไหนแหน่มียำกับส้มตำแม่นบ่ <laughs>
อืม
อืม
แค่บ่นอน
ครับครับ
อืม
มันขมบ่แม่
บ่ ขมสำหรับผู้กินบ่เป็น <laughs> แต่แม่มัก
ว้าวลูกเก่งมาก
น้อง ออกไปอย่ามาใกล้พี่อัน โดนไม่เลียวยายนะ อือหือ โชค ไหนเลียวแม่อยู่ไหนมะ <laughs> น้องออกไปนะโดนไม่เลียวยายนะ
อะ
อืม อืม โดนเสียแต่ตีลุงน้องซะบ่
เพิ่นอยากเข้ากล้องนำ
หืม
อยากเข้ากล้องนำ
แต่จะโดนไม่เลียวยายน่ะ อืม ดอกโดนไม่เลียวยายนะออกไป แต่กูตีดอกกันนะ มานั่งอยู่กับพื้นลูกสมุนหรือมานั่งงามที่นี่แม่พี่น้อง <laughs> อืมครับบ่ กินมันเบิดแล้วลูก อุ่นสินฮ้อนนึงเห็นเบิดเลยพี่น้อง อือหือ โอ้ย กินเบิดบ่ล่ะลูก
จัก เราต้องสู้ๆ
<laughs> เฮ้ยเว้นนี่มันก็ตำหุ่งกับแม่นกกับแม่ท้อง ตำหุ่งของนุ่นเป็น
ไผตำ
แม่ ว่าจะถ่ายคลิปเพิ่นบ่เข้ากล้องนำ <laughs> ได้บ่ได้ถ่าย แซ่บครับพี่น้อง อร่อยเวอร์
ระวังเด้อ
ไป โดนไม่เร็วยายนะ นี่แม่นี่แม่ ยายตีเดียว มาค่ะ ยอกอยู่ไหนมาป่วนเปลี่ยนแม่เอาหลาย
เออ
แสแม่อยู่ไหนเหรอ น้องลูกไปแสแม่แม่ดูนั่น ดูข้าวเดียวไป มา
มึง
เอาแสแม่แม่ด้วยอ่ะ มา ตัวเรียกถึงแสบักหามแมวเนี่ยมา มา เห็นแสบักหามแมว อยากมานั่งกินธรรมชาติลูกน้องก็อยากมานั่งไก่ที่นี่แม่ อร่อยไหมลูก
ครับ
กินเป็นบ่เนี่ย
บ่
แม่จะไปหาหมอแม่เลยอยาก หมอนัดวันที่เท่าไหร่บ้าง ลืมอีกแล้ว แต่จำได้ว่าก่อนสงกรานต์หรอวะ ครับบ่
ครับครับ
หืม
ครับครับ
อืม ใส่หมูยอแทงหนึ่งคนนี้น่ะ
สิเบิดบ่เนี่ยแม่เฮา
ครับ นี่เบิด ฮะพี่น้อง แซ่บพี่น้องมามา กินน้ำแมวน้ำหนองอันเด้อ
นี่ต้นบักใหญ่
อืม เฮ้ยกินน้ำเย็นไม่แห้ง จักนาทีแล้วน้องอัน
12
อืม กินเบิด <laughs> เฮ็ดหลายโพด วุ้นเส้นห่อหนึ่งไปเลยพี่น้อง หมูยออีกแท่งหนึ่ง ฮอทดอกสามตอน สามแท่ง ครับ ครับ อือหือ
ผักติเนี่ย ผักหอมติ เอานี่ อ้ายบ่กินดอก มันตอนใหญ่
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
บ่จำ
น้ำบ่ น้ำมีทางใดอะ
เอาช่วยน้องนะ
อ่ะ อีหล่าน้ำมีวะ
เอาครับ
อันกินน้ำเย็นกินได้หลายอยู่ กินแต่ยามกินข้าวเหรอพี่น้อง ปกติคันบ่กินข้าวคือกินน้ำธรรมดา น้ำปกติบ่เย็น
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วจ้า
ฮ่า แซ่บ
อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่กับน้องอันแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก่อนจากกันแม่แอลจะขออวยพรให้สุผู้สุคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะ สิเดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
เออ ลุก ลุก ลุกเลยลูก ลุกเลย